เมื่อพิจารณาจากท่าทีของเยฟเกนี พริโกซิน ผู้นำกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์นับตั้งแต่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กระทรวงกลาโหมรัสเซียเป็นครั้งแรกเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะคะจนถึงเรื่องที่มีรายงานค่ะว่ากองทัพรัสเซียโจมตีกองกำลังวากเนอร์นะคะไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือว่าเป็นความผิดพลาดดังนั้นคงจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดคาดมากนักค่ะกับการที่เราจะได้เห็นวากเนอร์แหกคอกนะคะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นค่ะตำรวจและทหารตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยตามท้องถนนและสถานที่สำคัญทั่วเมืองลอสตอฟออนดอนนะคะหลังจากผู้นำวากเนอร์ประกาศบุกรัสเซียขณะที่หน่วยงานความมั่นคงกลางหรือ เอฟ เอส บี เปิดการสอบสวนพริโกซินฐานก่อกบฏเป็นการตอบโต้ค่ะแต่การป้องกันของทางการที่คุณผู้ชมเห็นนะคะดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลเพราะว่าในเวลาไม่นานกองกำลังวากเนอร์ก็สามารถยึดเมืองนี้เอาไว้ได้ค่ะโดยเฉพาะศูนย์บัญชาการทหารตอนใต้ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการบัญชาการรบในสมรภูมิยูเครนแต่ผู้นำวากเนอร์ไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะพริโกซินประกาศบุกกรุงมอสโกเพื่อโค่นผู้นำกองทัพรัสเซียที่ทุจริตและไร้ความสามารถค่ะจนทำให้ทหารมากมายต้องสังเวยชีวิตในยูเครนโดยชื่อที่ตกเป็นจำเลยในครั้งนี้ก็คือรัฐมนตรีกลาโหมเซอร์เกย์ชอยกูและวาเลรีเกราซิมอฟเสนาธิการใหญ่ผู้นำทัพรัสเซียทำศึกในยูเครนค่ะ ตลอดช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับตั้งแต่วากเนอร์ยึดรอสตอฟออนดอนนะคะถือเป็นช่วงเวลาที่สะท้อนถึงความอ่อนแอของแนวป้องกันภายในรัสเซียได้อย่างชัดเจนค่ะแล้วก็นับเป็นการท้าทายอำนาจผู้นำรัสเซีย ครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เขาก้าวขึ้นมาครองอำนาจเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะโดยในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะทัพวากเนอร์เคลื่อนกำลังจากระยะกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะบนทางหลวง เอ็ม โฟร์ ผ่านขึ้นไปยังเมืองโวโรเนสค่ะเข้าใกล้กรุงมอสโกมากขึ้นเรื่อยๆจนอยู่ในระยะห่างจากเมืองหลวงนะคะเพียงแค่ สองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นก่อนที่จะมีการประกาศว่าประธานาธิบดีเบลารุสเข้ามาเป็นตัวกลางช่วยเจรจาจนทำให้ผู้นำวากเนอร์ยอมถอนทัพค่ะอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพริโกซินมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะและยังเป็นคนที่ภักดีต่อปูตินมากที่สุดคนหนึ่งก็ว่าได้ค่ะจุดนี้ทำให้ผู้นำเบลารุสมีน้ำหนักในการเข้ามาเป็นข้อกลางยุติความขัดแย้งนะคะโดยสาระสำคัญที่มีการตกลงกันนั่นก็คือทางการรัสเซียจะยุติการสอบข้อหากบฏค่ะแล้วก็รับประกันความปลอดภัยของพริโกซินซึ่งจะย้ายไปอยู่เบลารุสนะคะขณะที่นักรบวากเนอร์ที่ร่วมในขบวน March for Justice จะไม่ถูกลงโทษค่ะส่วนนักรบที่ต้องการกลับไปรบจะต้องลงนามในสัญญากับกระทรวงกลาโหมรัสเซียตามคำสั่งก่อนหน้านี้ทั้งๆที่สัญญาดังกล่าวเป็นหนึ่งในชนวนเหตุที่ทำให้พริโกซินนำทัพวากเนอร์บุกรัสเซียนะคะ เมื่อพิจารณาจากเงื่อนไขเหล่านี้ค่อนข้างชัดเจนค่ะว่าคุณผู้ชมวากเนอร์จะไม่เป็นกลุ่มทหารรับจ้างอิสระที่นำโดยชายที่มีชื่อว่าเยฟเกนี พริโกซินอีกต่อไปนะคะแต่ว่าจะถูกผนวกรวมเข้ากับกระทรวงกลาโหมแทนจุดนี้ยังบอกไม่ได้นะคะว่าจะมีคนยอมทำตามเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะกระทบกับประสิทธิภาพในการรบของวากเนอร์ด้วยหรือไม่ค่ะ นักวิเคราะห์ตะวันตกเขามองเขาว่าผู้นำวากเนอร์เนี่ยยอมถอยเป็นเพราะว่ารู้แล้วนะคะว่าประเมินสถานการณ์เข้าข้างตัวเองมากเกินไปโดยพริโกซินเขาคาดว่าจะมีคนในกองทัพที่ไม่ชอบนโยบายในปัจจุบันนะคะยอมที่จะเปลี่ยนข้างแต่ว่าเอาเข้าจริงค่ะกลับไม่เป็นเช่นนั้นและตัวผู้นำรัสเซียเองก็ยังคงยืนหยัดที่จะสนับสนุนเข้าข้างกระทรวงกลาโหมอยู่ดีนะคะแต่ว่าที่ต้องจับตาดูหลังจากนี้ค่ะก็คือการย้ายพริโกซินนะคะไปเบลารุสคุณผู้ชมจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือไม่เพราะจุดที่น่าสังเกตคือความขัดแย้งครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะจบเร็วแล้วก็จบง่ายจนเกินไปหรือเปล่านะคะขณะที่อิทธิพลของพริโกซินเองที่มีต่อกลุ่มวากเนอร์เนี่ยอาจจะมากเกินกว่าที่จะมองข้ามได้จุดนี้อาจจะทำให้เขามีประโยชน์ต่อปูตินอยู่หรือเปล่าค่ะ ภาพของพริโกซินและนักรบวากเนอร์ซึ่งถอนทัพออกจากเมืองรอสตอฟออนดอนท่ามกลางเสียงเชียร์และการให้กำลังใจจากชาวเมืองสะท้อนถึงคะแนนนิยมของวากเนอร์ที่ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยนะคะและเป็นเครื่องพิสูจน์คำกล่าวอ้างของพริโกซินก่อนหน้านี้ด้วยว่าการบุกรัสเซียเป็นไปอย่างราบรื่นซึ่งความนิยมนี้อาจจะเป็นได้ทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะขณะที่ดุลอำนาจระหว่างกระทรวงกลาโหมกับวากเนอร์ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากการปรับโครงสร้างอำนาจในวากเนอร์ก็อาจจะทำให้กลยุทธ์แบ่งแยกแล้วปกครองซึ่งเป็นไม้เด็ดของปูตินตั้งแต่ในอดีตสั่นคลอนลงได้ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัสเซียในเวลาเพียงแค่หนึ่งวันครึ่งคุณผู้ชมกลับทำให้เกิดคำถามตามมามากมายนะคะแต่คนที่จะตอบคำถามส่วนใหญ่นี้ได้ก็คือตัวผู้นำรัสเซียเองแล้วก็ต้องอาศัยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะคุณเจชตาคุณพรวดีคะที่น่าสังเกตตอนนี้คือตั้งแต่เกิดเรื่องเราไม่ได้เห็นหน้าของรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าในช่วงหนึ่งถึงสองวันนับจากนี้จะเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความเคลื่อนไหวอะไรขึ้นในรัสเซียหรือเปล่าค่ะ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ